ดินดูร่วนมาก แต่เส้นขอบคมกริบ เป็นรอยเท้าที่เพิ่งทิ้งไว้ใหม่ๆ รอยเลือดกำลังเข้าใกล้กันมากขึ้นเรื่อยๆ ยาพิษกำลังออกฤทธิ์ น่าจะทนได้อีกไม่นาน
จะทำให้ยุ่งยากทำไมแค่ฆ่ามันก็พอแล้วนะ
ฉันแค่อยากยืนยันให้แน่ใจว่าราคาถูกต้องแล้ว
2 ล้านโมรา ฉันอยากให้เจ้านี่มันตายไปซะ
ราคาสูงไปหน่อยนะ
<laughs> นี่นายกำลังจะบ่นว่าเงินเยอะเกินไปใช่หรือเปล่า มันฆ่าพี่น้องของฉันไปตั้งหลายคน นี่แหละคือราคาที่มันต้องชดใช้
ถ้างั้นราคานี้ก็ดูจะต่ำไปหน่อย
Kinich ฉันได้ยินมาว่านายเป็นคนดัง ฉันสามารถให้ข้อเสนอเป็นการส่วนตัวได้นะ นายคิดให้ดีๆแล้วกัน ว่าจะรับหรือไม่รับ
แต่ฉันขอเตือนนายไว้ก่อน ฉันจะยอมรับราคาที่เหมาะสมเท่านั้น
เจ้าหนอนตัวนี้บอกว่ามันอยากที่จะคารวะคูฮูอาโฮผู้นี้ไงล่ะ
เข้าเรื่องเถอะ
มันบอกว่าคนพวกนั้นมาขโมยลูกของมัน จอนเจ้าโจรชั่ว เฮ้ยน้อยแน่เจ้าโจรชั่วแกไม่ตายดีแน่แกต้องโดนดีเฮ้ย
เข้าใจแล้ว เป็นโจรขโมยเสาเรียนนี่เอง พิษจะค่อยๆสลายไป โทษทีนะ ชีวิตแกมีค่ากว่า2 ล้าน
ไงเจ้าหนูนักล่า จัดการเสร็จแล้วเหรอ
เปล่า ฉันจะบอกนายว่าฉันเปลี่ยนราคาใหม่แล้ว
ฮะ หมายความว่าไง
อ้าว เจ้าพวกนี้ถือว่าเป็นรางวัลให้นายแล้วกัน
เจ้าพวกหนอนโลภมาก จงสั่นกลัวต่ออำนาจของมังกรศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่ คูฮูอาฮอซะ
แบบนี้สิ ถึงจะเป็นราคาที่เหมาะสม